ปัด คือว่าตอนเนี้ยเราอะกำลังเตรียมเข้าแถวใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้บัตรตา
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยว
แล้วกลุ่มเราอะ
สามนะ
เขารู้หมดเลยว่าช้า
ปัดดีใจไหมจบแล้ว
ยาวเกินไหม แค่ทำมันจะถึงเก็บขัด ก็พอดีไหม น่าเกลียดปะ
One day later.
สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ จะเป็นวันม หก สุดท้ายของเรา แต่บัตรไม่มา
กันแดดเข้าตาด้วยวันนี้เราจะเลี้ยงน้ำเพื่อนนะคะ เพราะเราเคยบอกเพื่อนว่าถ้าเราติดพยาบาลเราจะเลี้ยงน้ำเพื่อน
ตอนไหน
เราจะเลี้ยงน้องน้ำอิงด้วย
อุ้ยเอ็มมาร์คจำเลยนะเอ็มมาร์คบอกเมื่อไหร่มีจะเลี้ยงเมื่อไหร่มีจะเลี้ยง กูให้สองกล้องเลย
ขณะนี้ได้เวลาเข้าแถวแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนมาเข้าแถวที่เดิมในเวลานี้ด้วยค่ะ ขณะนี้ได้เวลาเข้าแถวแล้ว
ปัดเป๋ แสกกลางยังโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร
กูไม่สระผมเพราะว่าวันนี้จะกินหมูกระทะ
เออสระทีเดียว
แม่งมันนี่
ก้าวถ่ายรูป สวย นี่คือถ่ายยัง
ถ่ายแล้วมั้ง มึงก็จะไปเจอ
โบกมือให้คลิปม หกวันสุดท้ายของเราครับ
ไม่ต้องรอให้เพื่อนให้เพื่อนมาครบก่อนแล้วค่อยจัดแถว
คลิปม หกวันสุดท้าย
ความร่วมมือนะครับนักเรียน
หน้ารถ มหกวันสุดท้าย เย้
เขาบอกไปแล้วนะครับ นักเรียนก็ยังเป็นนักเรียนโรงเรียนไทยสาลี
มหกวันสุดท้าย
นะครับ ระเบียบ
วันนี้วันนี้มหกเสื้อไม่รีบ
อยู่นะครับและเตรียมพร้อมกับการ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ
ไอ้
เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้วเราจะนำ
ไอพิมพ์ตู้ตัวปะไอพิมพ์ไอเกล
วันนี้ก็นำ
กูรู้สึกว่ามันมี
เหมือนมีกระจกซ้อนอ่ะเห็นไหม
กล้องมันแตก
มันเงาไง
กล้องมันแตกกล้องมันแตก ปากกล้อง